ตอนที่ 906 ชื่อตอนว่าทำลายศูนย์วัฒนะ ศูนย์วัฒนะ ระดับบรรพบุรุษสำนักเจ้าลัทธิจำนวนมาก ต่างรวบรวมสมาธิอย่างแน่วแน่จ้องมองดูปรากฏการณ์บนท้องฟ้า หลังจากได้เห็นภาพนี้แล้ว เมื่อกล่าวถึงศูนย์วัฒนะ ผู้คนจำนวนไม่น้อยมีท่าทีหวั่นไหว บางคนปรากฏเป็นประกายระยิบระยับในนันตา บางทีอาจจะมีบางคนถึงกับกระหายอยากให้ศูนย์วัฒนะจัดการกับหลี่ฉีเย่ซะ แต่ทว่าภายในใจของผู้คนจำนวนมากต่างก็รู้ดีว่ามันคงจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แม้แต่เย่ฉินเฉินยังสามารถก้าวข้ามศูนย์วัฒนะของตนมาได้ นับประสาอะไรกับหลี่ฉีเย่ แม้จะเป็นเช่นนี้ก็ตาม บางคนก็ยังคงกระหายอย่างลับๆในใจ ให้ศูนย์วัฒนะจัดการกับหลี่ฉีเย่ซะ แม้ว่าจะมีโอกาสเพียงแค่1ในล้านล้านเท่านั้นก็ตาม พวกเขาปรารถนาว่าปาฏิหาริย์สามารถเกิดขึ้น ยามเมื่อประกายสีแดงที่ประหลาดได้สาดส่องลงบนตัวหลี่ชีเย่แล้วนั้น ร่างกายของหลี่ชีเย่พลันกลายสภาพเป็นชราเหี่ยวแห้งลงทันที กลายเป็นผมขาวงอก ขณะเดียวกันหนังก็เริ่มเหี่ยว ตูม หลี่ชีเย่ปลดปล่อยพลังลมปราณทั้งหมดของตนออกมา เพื่อต่อต้านกับศูนย์วัฒนะ ในขณะนี้รอบชีวิตลอยขึ้นมา ทะเลหยินหยางพรุ้งพล่านรุนแรง พลิกเอาพลังลมปราณพุ่งขึ้นสูง 10 ล้านล้านฟุต เพื่อต่อต้านการชราภาพของตน ศูนย์วัฒนะ นับเป็นหนึ่งในสองวิบากภัยสำคัญของผู้บำเพ็ญตน อีกทั้งศูนย์วัฒนะมีความน่ากลัวมากกว่าชีพภัย ผู้บำเพ็ญตนที่แข็งแกร่งจำนวนมาก ไม่สามารถก้าวข้ามศูนย์วัฒนะที่เป็นวิบากภัยด่านนี้ไปได้ กระทั่งเคยมีผู้บำเพ็ญตนที่หลบเลี่ยงศูนย์วัฒนะของตนไปตลอดชีวิต ศูนย์วัฒนะของหลี่ชีเย่มาได้เร็วกว่าที่ทุกคนคาดการเอาไว้มาก และรุนแรงร้ายกาจกว่าที่จินตนาการเอาไว้ เสียงหนึ่งดังขึ้นมา พลังลมปราณที่พุ่งสูงนับ10ล้านล้านฟุต ภายใต้ศูนย์วัฒนะพลันเหือดแห้งไปในทันที หลี่ชีเย่ได้ขับเคลื่อนทะเลเลือดหยินหยาง เพียงชั่วพริบตาเดียว พลังลมปราณที่เหมือนเป็นทะเลเลือดอย่างนั้น พลันปกคลุมไปด้วยทั้งแผ่นฟ้า ทั่วทั้งฟ้าดินยังต้องโอนเอ็นไปมาเหมือนอยู่ท่ามกลางลมปราณที่เป็นดั่งคลื่นยักษ์ เมื่อหลี่ชีเย่ได้ปลดปล่อยพลังลมปราณออกมาทั้งหมด และทำการขับเคลื่อนเลือดวัฒนะอยู่อย่างนั้น ด้วยอำนาจเช่นนั้น ไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษสำนักเจ้าลัทธิใดก็ยังต้องสั่นเทา พลังลมปราณเช่นนี้ช่างมีชีวิตชีวาเสียกระไร ช่างทรงพลังเช่นใด ด้วยพลังลมปราณเช่นนี้สามารถแซงหน้าระดับปราชญ์ได้แน่นอน อย่างไรก็ตาม ภายใต้ประกายสีแดงที่ประหลาดปรากฏเสียงดัง กระทั่งลมปราณที่ดูมีชีวิตชีวาอย่างยิ่ง ยังต้องเหือดแห้งไปในทันที มันเป็นภาพที่ดูอลังการยิ่งนัก ดุจดั่งทะเลที่กว้างใหญ่ไพศาลไร้ขอบเขตแห้งลงอย่างนั้น มีผู้กล่าวเอาไว้ว่า ทะเลที่กว้างใหญ่ไพศาลไร้ขอบเขต ไม่สามารถเหือดแห้งได้ภายในวันเดียว แต่ทว่าพลังลมปราณของลีชีเย่ที่ดั่งทะเลที่กว้างใหญ่ไพศาลไร้ขอบเขต กลับแห้งไปในฉับพลันทันที ลองนึกภาพดู ช่างเป็นภาพที่น่ากลัวเสียเหลือเกิน พลังลมปราณแห้งลงในทันที แม้แต่เลือดวัฒนะก็ระเหยแห้งไปด้วย ภาพเช่นนี้สร้างความสั่นสะเทือนหวั่นไหวให้กับผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วน จนต้องอึ้ง ไม่อาจกล่าวถ้อยคำใดออกมา ภายใต้ศูนย์วัฒนะที่น่ากลัวเช่นนี้ หลี่ชีเย่พลันชราภาพลงทันที ชั่วพริบตาเดียวก็กลายเป็นตาเฒ่าอายุ 80 ที่มีผมขาวโพลน ร่างของเขาดูเหมือนถูกดูดพลังลมปราณจนแห้งอย่างนั้น นี่มันน่ากลัวเสียเหลือเกิน ต่อให้ดาวรุ่งที่หยิ่งยโสแค่ไหน ระดับบรรพบุรุษที่ทรงพลังยิ่งกว่านี้ ก็ไม่เคยประสบศูนย์วัฒนะที่น่ากลัวเช่นนี้มาก่อน สามารถระเหยเอาพลังลมปราณทั้งหมดในพริบตาเดียว ภัยพิบัติเช่นนี้ไม่กล้าแม้แต่จะคิด แต่ทว่าความน่ากลัวของศูนย์วัฒนะของลีชีเย่ใช่จะมีเพียงเท่านี้ ในเวลานี้สวรรค์เหมือนจงใจต้องการกลั่นแกล้งลีชีเย่อย่างนั้น ทันใดนั้นก็ได้ทำการสูบทุกอย่างของฟ้าดินจนหมดสิ้น บริเวณที่ลีชีเย่อยู่นั้นได้กลับกลายเป็นโลกแห่งความแห้งแล้งในทันที แม้แต่กาลเวลาช่องว่างก็ถูกดูดจนแห้งและรีดเอาไปทั้งหมด ทำให้ที่ตรงนี้ปราศจากพลังแก่นฟ้าดิน ปราศจากพลังหลักสัจธรรม บริเวณที่หลี่ชีเย่อยู่ในขณะนี้ตกอยู่ในสภาพแห่งความมืดที่น่ากลัว กาลเวลาเหือดแห้ง ช่องว่างอากาศหมดสิ้น มหาสัจธรรมสูญสลาย ณ ที่ตรงนี้ได้กลายเป็นพื้นที่แห่งความตาย กระทั่งน่ากลัวยิ่งกว่าความตาย ความตายยังคงมีพลังมืดเหลืออยู่ แต่ทว่าที่ตรงนี้ไม่มีแม้แต่พลังความมืด ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ที่ตรงนี้ล้วนเหี่ยวแห้งไปสิ้น กลายเป็นพื้นที่ที่ถูกทำลายไปตลอดกาลในตำนาน โลกนี้มีศูนย์วัฒนะเช่นนี้ด้วยหรือ กระทั่งพลังแห่งกาลเวลาช่องว่างกาลเวลามหาสัจธรรม กระทั่งพลังแห่งความตายล้วนถูกรีดไปจนแห้ง แม้แต่ผู้ดำรงไว้เฉกเช่นราชันโอสถไปโซ ก็ยังรู้สึกหวาดกลัวอย่างยิ่ง ทุกคนต่างรู้ดีว่าเมื่อศูนย์วัฒนะปรากฏย่อมหมายถึงเป็นการเร่งรัดให้ผู้บำเพ็ญตนชราภาพเร็วขึ้น ลมปราณสูญสิ้น อายุขัยแห้งเหือด หากไม่สามารถยืนหยัดต่อไปได้ ท้ายสุดแล้วก็ต้องแก่ตายภายใต้ศูนย์วัฒนะนั้น แต่ทว่าศูนย์วัฒนะของหลี่ชีเย่ไม่เพียงแค่ลมปราณสูญสิ้น อายุขัยแห้งเหือดเท่านั้น ศูนย์วัฒนะของหลี่ชีเย่ถึงกับทำให้แม้กระทั่งพลังของกาลเวลา ช่องว่างกาลเวลา มหาสัจธรรม กระทั่งพลังแห่งความตายและพลังอื่นๆเหือดแห้งไปด้วย กล่าวสำหรับผู้บำเพ็ญตนแล้ว ในระหว่างที่เกิดศูนย์วัฒนะนั้น การแห้งเหือดของลมปราณและอายุขัย สามารถอาศัยพลังมหาสัจธรรมมาต่อกรด้วย แต่หลี่ชีเย่ในเวลานี้หมดสิ้นทุกอย่าง ไม่รู้ว่าจะไปหยิบยืมสิ่งใดมาต่อต้านศูนย์วัฒนะ เห็นท่าแม้แต่สวรรค์เองยังทนดูต่อไปไม่ได้ ฝืนลิขิตสวรรค์ถึงเพียงนี้ นี่ไม่ใช่เป็นปฏิปักษ์กับสวรรค์ชัดๆเลยหรอ เวลานี้แม้แต่สวรรค์ก็ปล่อยเขาเอาไว้ไม่ได้แล้ว ดาวรุ่งกลุ่มคนรุ่นใหม่บางคน เมื่อเห็นภาพเช่นนี้แล้วถึงกับแอบดีใจ ศูนย์วัฒนะที่น่ากลัวเช่นนี้คงต้องการเล่นงานหลี่ชีเย่ถึงตายแน่ แม้แต่ราชันเซียนก็ไม่เคยผ่านพบศูนย์วัฒนะเช่นนี้มาก่อน สีหน้าของราชันโอสถไปโซ่แปรเปลี่ยนไปและพึมพำออกมา ความจริงแล้วบรรพบุรุษผู้ทรงพลังเป็นจำนวนมาก ต่างรู้สึกหวาดกลัวยิ่งนัก เมื่อได้เห็นศูนย์วัฒนะลักษณะเช่นนี้ ไม่เว้นแม้แต่ต้นบรรพบุรุษพันสน ศูนย์วัฒนะเช่นนี้ช่างน่ากลัวเสียเหลือเกิน ไม่สามารถหยิบยืมพลังจากที่ใดได้ แล้วจะต้านทานกับศูนย์วัฒนะได้เช่นใด เวลานี้ไม่ว่าจะเป็นหลงเจิงเซียน เจี้ยนอูซวง ที่มีความเชื่อมั่นในตัวหลี่ชีเย่ขนาดนั้น ยังรู้สึกเป็นกังวลขึ้นมา เมื่อได้เห็นศูนย์วัฒนะที่น่ากลัวเช่นนี้ สวรรค์โจรคิดจัดการกับข้าอย่างนั้นหรอ ดี งั้นเจ้าก็จัดการเลย หลี่ชีเย่หัวเราะออกมาอย่างเต็มที่เมื่อเห็นศูนย์วัฒนะที่น่ากลัวเช่นนี้ 13 ลัคนาพลันพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรง ทั้ง 13 ลัคนาพลันเปิดออก เห็นหลักกฎเกณฑ์ปูลาดออกมาเป็นสายๆ ครั้นหลักกฎเกณฑ์แต่ละสายปูออกมาจนสำเร็จแล้ว ปรากฏเรือน้อยๆลอยขึ้นมา เรือน้อยนั้นเปิดออก พลันปล่อยพลังลมปราณไร้ที่สิ้นสุดออกมา ตูมตูมตูม ทันใดนั้นเองภาพที่น่ากลัวบังเกิดขึ้นมา เมื่อเรือน้อยเปิดประตูออกมานั้น ปรากฏพลังลมปราณที่พุ่งออกมาอย่างรุนแรง เหมือนกระแสน้ำหลากที่อาละวาดฟ้าดินในทันที ขณะที่พลังลมปราณที่ดั่งน้ำหลากพุ่งออกมานั้น ศูนย์วัฒนะก็ได้ทำการดูดซึมปริมาณลมปราณจำนวนมหาศาลนี้อย่างรุนแรง เพื่อให้มันเหือดแห้ง แม้ว่าพลังการดูดให้แห้งของศูนย์วัฒนะจะทรงพลังมาก แต่ทว่าพลังลมปราณที่พุ่งออกมาจากเรือน้อยนั้นน่ากลัวยิ่งกว่า การเพิ่มความรุนแรงมากยิ่งขึ้น นาทีนี้เสมือนหนึ่งพลังลมปราณของสรรพชีวิตนับล้านล้านชีวิตได้พุ่งออกมาอย่างนั้น เหมือนว่าพลังลมปราณของสรรพสิ่งมีชีวิตทั้งหมดใน9แดนได้พุ่งออกมาอย่างนั้น จากนั้นตามด้วยลมปราณของระดับจักรพรรดิเทพนับ10ล้านคนได้พุ่งออกมา พลังลมปราณที่เทออกมาสุดท้าย ดุจดั่งเป็นลมปราณของราชันเซียน1ล้านล้านองค์ถูกเทพุ่งออกมา เป็นภาพที่สุดจะจินตนาการออกมาได้ เหมือนดั่งทั่วทั้ง9ชั้นฟ้า10แดนดิน ได้อบอวลไปด้วยพลังลมปราณของหลี่ชีเย่ภายใต้พลังลมปราณที่รุนแรงของหลี่ชีเย่ทำให้แดนสมุนไพรแร่ธาตุปรากฏเสียงดัง ราวกับว่าพลังลมปราณที่น่ากลัวของหลี่ชีเย่พร้อมที่จะดันจนแดนสมุนไพรแร่ธาตุแตกได้ทุกเมื่อ นี่มันคืออะไรกันแน่ ทุกคนล้วนแล้วแต่งุนงงกับสิ่งที่เห็น หากจะเปรียบเทียบกับ 13 ลัคนาหรือ 4 ยอดกายาเซียน ภาพที่อยู่ตรงหน้ากลับสามารถทำให้ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วน รู้สึกอ่อนแรงนี่มากกว่านี้เสียอีก แม้แต่ระดับจักรพรรดิเทพก็ยังต้องหวั่นไหวกับภาพที่น่ากลัวเช่นนี้จนหน้าขาวซีด ต่อให้เป็นระดับจักรพรรดิเทพก็ยังรู้สึกหวาดกลัวยิ่งกับพลังลมปราณที่น่ากลัวเช่นนี้ ถึงกับสั่นเทากับสิ่งนี้ แม้แต่ราชันเซียนก็ไม่อาจจะมีพลังลมปราณที่น่ากลัวเช่นนี้ ยามเมื่อลมปราณไร้สิ้นสุดได้ถูกปลดปล่อยออกมานั้น มันมากพอที่จะดันให้โลกโลกหนึ่งระเบิดได้ เรื่องเช่นนี้ได้อยู่เหนือความคาดคิดของทุกคนไปแล้ว เคล็ดวิชามด9ตัว เป็นวิชาที่หลี่ชีเย่บรรลุขึ้นมา เวลานี้เขาได้ค่อยๆ ปรับปรุงให้เคล็ดวิชานี้มีความสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป เคล็ดวิชานี้หลี่ชีเย่ได้บรรลุจากเคล็ดวิชาที่ไม่สมบูรณ์ ซึ่งเขาได้มันมาจากดินแดนใฝ่ฝันของทะเลราตรี เวลานี้เคล็ดวิชานี้ภายใต้การศึกษาอย่างจริงจังของหลี่ชีเย่แล้ว มันเริ่มมีความสมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆ อีกทั้งเคล็ดวิชานี้จะต้องกลายเป็นเคล็ดวิชาที่เป็นหนึ่งไม่มีสองเป็นนิรันดร์กระทั่งอยู่เหนือสวรรค์อีกด้วย หลังจากที่เคล็ดวิชานี้ได้มีความสมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆ หลี่ชีเย่จึงบรรจงตั้งชื่อที่ง่ายๆและธรรมดาว่าเคล็ดวิชามด9ตัว โดยหลี่ชีเย่ได้แบ่งลำดับขั้นของเคล็ดวิชานี้ออกเป็น3ส่วน คือ เรือแห่งชีวิต เรือสร้างภพ และเรือชีวิตนิรันดร์ เวลานี้หลี่ชีเย่กำลังคลำหาความหมายที่ลึกซึ้งของเรือแห่งชีวิต ส่วนเรือสร้างภพขณะนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้ว มีเพียงเรือชีวิตนิรันดร์ที่ยังไม่มีความหมายที่ลึกซึ้ง ในขณะนี้หลี่ชีเย่ได้เปิดเรือแห่งชีวิตออก ทันใดนั้นหลี่ชีเย่ก็คล้ายดั่งมีพลังชีวิตจากสรรพสิ่งมีชีวิตจำนวน1ล้านล้านชีวิตของ9แดนไว้ในการครอบครอง มีพลังลมปราณจากสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในหมื่นอาณาจักร เวลานี้พลังลมปราณไร้ที่สิ้นสุดที่ถูกเทลงมานั้น เป็นภาพที่ไม่อยากจะเชื่อเลย กล่าวสำหรับหลี่ชีเย่แล้วหมื่นกายหนึ่งจิตและ13ลัคนาที่เป็นผลงานที่เรียกว่าเป็นหนึ่งไม่มีสองนั้น เป็นเพียงผลงานชิ้นเล็กๆเท่านั้น ขนาดที่เคล็ดวิชามด9ตัวจึงเป็นผลงานที่ก้าวล้ำทุกสิ่งที่แท้จริง แน่นอนสุดยอดผลงานนี้ก็ยืนอยู่บนพื้นฐานของคนก่อนหน้า พลังลมปราณอันไร้ที่สิ้นสุดได้อัดแน่นทั่วทั้งแดนสมุนไพรแร่ธาตุภายใต้การอาละวาดอย่างรุนแรงของพลังลมปราณ แดนสมุนไพรแร่ธาตุก็เป็นเหมือนดั่งเรือน้อย ที่ลอยล่องอยู่ท่ามกลางคลื่นลมที่โหมกระหน่ำเท่านั้น นาทีนี้สรรพสิ่งมีชีวิตทั่วทั้งแดนสมุนไพรแร่ธาตุไม่ว่าจะเป็นผู้ดำรงอยู่ในสถานะเช่นใด ล้วนแต่ตัวสั่นงันงก เนื่องจากพลังลมปราณเช่นนี้ช่างน่ากลัวและอหังการเหลือเกิน ปัง ในที่สุด ศูนย์วัฒนะที่เป็นเหมือนดั่งคันช่องบนท้องฟ้าไม่สามารถต้านทานกับปริมาณลมปราณที่มหาศาลเช่นนี้ได้จึงได้แตกสลายลงภายใต้ลมปราณที่รุนแรงเช่นนี้เมื่อศูนย์วัฒนะพังทลายลงปรากฏการณ์แปลกประหลาดต่างๆพลันมาลายหายไปขณะที่เรือแห่งชีวิตนาทีนี้ก็ได้เรียกคืนพลังลมปราณที่รุนแรงยิ่งภายในระยะเวลาอันสั้นเพียงชั่วพริบตาเดียวทั่วทั้งแดนสมุนไพรแร่ธาตุได้กลับคืนสู่ปกติที่เงียบสงบท้องฟ้าแจ่มใสทุกอย่างดูสดใสงดงามสิ้น อย่างนี้ก็ได้เหรอทุกคนรู้สึกงุนงงพวกเขาไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรออกมาไม่มีใครสามารถจินตนาการกับวิธีการก้าวข้ามศูนย์วัฒนะลักษณะเช่นนี้นับตั้งแต่อดีตการที่ผ่านมาวิธีการก้าวข้ามศูนย์วัฒนะมีอยู่ด้วยกันหลายวิธีบางคนใช้วิธีสังหารศูนย์วัฒนะบางคนเลือกที่จะหลบหลีกศูนย์วัฒนะบางคนก็ใช้วิธีต่อต้านศูนย์วัฒนะแต่ทว่าการอาศัยพลังลมปราณจำนวนมหาศาลดันให้ศูนย์วัฒนะแตกสลายนั้นดูเหมือนจะมีเพียงครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นการอาศัยพลังลมปราณดันจนศูนย์วัฒนะตายเป็นเรื่องที่อยู่เหนือจินตนาการของผู้คนต่อให้เป็นระดับจักรพรรดิเทพพลังลมปราณของเขาก็ไม่พอที่จะดันจนศูนย์วัฒนะตายได้แต่ว่าขณะนี้หลี่ชีเย่อาศัยพลังลมปราณที่รุนแรงทำลายศูนย์วัฒนะลงได้ โอ้แม่เจ้าผู้คนส่วนหนึ่งที่กระหายอยากให้หลี่ชีเย่ต้องสิ้นชีพภายใต้ศูนย์วัฒนะนี้ถึงกับร้องออกมานั่งกลจำเบ้ากับพื้นรู้สึกสิ้นหวังอย่างสิ้นเชิงหากหลี่ชีเย่ยังอยู่จะไม่มีโอกาสได้เป็นราชันอีกเลยไม่ว่าดาวรุ่งผู้นั้นจะมีความปราดเปรื่องเช่นใดก็ตามเวลานี้ได้แต่ก้มหน้าหมดกำลังใจ หมดสิ้นความหวังอย่างสิ้นเชิงชื่อหลี่ฉีเย่นี้ได้กลายเป็นเหมือนมนต์ดำที่สะกดอยู่ภายในจิตใจของทุกคนทำให้พวกเขาไม่สามารถก้าวข้ามได้ตลอดชีวิต ตอนที่907ชื่อตอนว่าพักผลึกสมุทรถูกทำลาย ตึงขณะที่ทุกคนล้วนแล้วแต่สั่นสะเทือนหวั่นไหวไปกับพลังลมปราณของหลี่ชีเย่นั้นเสียงหนึ่งดังขึ้นทันใดนั้นบนท้องฟ้าเหนือชั้นสีน้ำเงินขึ้นไปบังเกิดเป็นเสียงฟ้าร้องดังขึ้นแม้ว่าเสียงนี้จะไม่ดังกังวานเป็นพิเศษแต่ทว่ากลับสร้างความหวั่นไหวกับผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนภายในแดนสมุนไพรแร่ธาตุภายใต้เสียงที่ไม่ชัดเจนนักได้ทำให้จิตใจของผู้คนโอนเอ็นลักษณะเหมือนวิญญาณจะออกจากร่างต่อให้เป็นจักรพรรดิเทพยังคงรู้สึกหวาดหวั่นในใจ เป็นความหวาดกลัวที่มาจากจิตใต้สำนึกไม่ว่าจะดำรงอยู่ในสถานะที่ยิ่งใหญ่เพียงใดภายใต้เสียงที่ไม่ชัดเจนนี้ก็มีความรู้สึกที่หวาดกลัวเกิดขึ้น ระดับบรรพบุรุษที่ทรงพลังจำนวนมากจ้องมองไปยังบนท้องฟ้าสอดส่องดูสวรรค์แต่มีไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนต่อให้มองเห็นไม่ชัดเจนแต่ทว่าดูเหมือนบนท้องฟ้าคล้ายดั่งมีอำนาจที่ไร้ผู้ต่อกรดำรงอยู่ทำให้มองเห็นไม่ชัดเจนสรุปก็คือที่ตรงนั้นสามารถสยบทุกสิ่งในล่าและมันอยู่เหนือทุกสิ่งในล่าสวรรค์พิโรธในที่สุดมีระดับบรรพบุรุษที่มองเห็นลาดเลาเพิ่มพำออกมาว่านี่มันคือสวรรค์พิโรธที่อยู่ในตำนานหากสวรรค์พิโรธแล้วก็จะมีการสำแดงสวรรค์ลงทัณฑ์จากสวรรค์ลงมาต่อให้เป็นบุคคลที่แข็งแกร่งปานใดก็ตามเมื่อได้เห็นปรากฏการณ์เช่นนี้แล้วก็ไม่กล้าพูดจาพล่อยๆเนื่องจากผู้ที่เคยพบเห็นสวรรค์พิโรธแท้จริงนั้นมีอยู่น้อยมากๆหากว่ามีโอกาสได้เห็นกับตาแล้วก็รับรองว่าจะต้องหวาดกลัวต่อสิ่งนี้เป็นอันมากแน่นอน แต่ก็มีระดับผู้ยิ่งใหญ่ยอดเยี่ยมถึงกับรู้สึกเสียวสันหลังวาบกับปรากฏการณ์สวรรค์พิโรธหลี่ชีเย่ฝืนลิขิตสวรรค์ถึงเพียงใดกันถึงกับทำให้สวรรค์พิโรธได้เช่นนี้ แต่เมื่อลองไตร่ตรองอย่างละเอียดการอาศัยพลังลมปราณมาดันศูนย์วัฒนะ หากยังไม่ทำให้สวรรค์พิโรธย่อมไร้เหตุผลสิ้นดีเพราะไม่มีสิ่งใดบนโลกที่จะฝืนลิขิตสวรรค์ได้มากมายไปมากกว่านี้อีกแล้วด้วยความฝืนลิขิตสวรรค์เช่นนี้แล้วสวรรค์จะไม่พิโรธได้ยังไงหลี่ชีเย่ที่ยืนอยู่ตรงนั้นแหงนหน้ามองดูสวรรค์แวบหนึ่งแต่ทว่าสุดท้ายแล้วสวรรค์พิโรธก็ไม่ได้ทำอะไรสวรรค์ลงทัณฑ์ก็ไม่ปรากฏหลี่ชีเย่เผยยิ้มมุมปากนิดนึงยิ้มเยาะทีหนึ่งไม่ให้ความสนใจต่อสวรรค์พิโรธอีกต่อไปพลังลมปราณกลับคืนสู่ปกติเหมือนดังต้นไม้ที่เหี่ยวแห้งเริ่มแตกกิ่งขึ้นมาอย่างนั้นในจังหวะที่พลังลมปราณกลับคืนสู่ปกตินั้นลักษณะความชราภาพของหลี่ชีเย่หายไปกลับคืนสู่วัยหนุ่มอีกครั้งในเวลานี้เองพลังลมปราณของหลี่ชีเย่ดูมีชีวิตชีวามากกว่าก่อนก้าวข้ามวิบากหลายเท่าตัวนักในเวลานี้หลี่ชีเย่ที่ดูธรรมดาแต่ทว่ายามที่พลังลมปราณของเขาพลุ่งพล่านให้ความรู้สึกเหมือนดังคลื่นในทะเลที่โหมสาดซัดอย่างนั้นลมปราณที่ทรงพลังของเขาเหมือนดังมีมังกรขนาดยักษ์ซ่อนอยู่ในร่างกายของเขา ในตอนนั้นเองกายและจิตที่อยู่ในภายร่างกายของหลี่ชีเย่พลันกลับกลายเจิดจรัสยิ่งนักทันใดนั้นกายและจิตทั้งสี่ของหลี่ชีเย่ได้ประทุอำนาจที่ไร้ผู้ต่อกรออกมาพลังอำนาจของพวกมันได้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวหลักกฎเกณฑ์แต่ละสายได้แพร่กระจายออกมาจากภายในร่างกายของหลี่ชีเย่ตัวหลี่ชีเย่ก็เสมือนดั่งนกยูงรำแพนอย่างนั้นความเร็วที่เร็วที่สุดพลังที่ทรงพลังที่สุดน้ำหนักที่มากที่สุดการทำให้บริสุทธิ์ที่สุดภายใต้สถานการณ์ที่สุดยอดเช่นนี้เหมือนหนึ่งฟ้าดินถูกหลี่ชีเย่บุกเบิกอาณาจักรขึ้นมาใหม่ กว้างไกลสุดลูกหูลูกตาลักษณะเช่นนี้คล้ายดั่งการเริ่มก่อกำเนิดโลกอย่างนั้นปรากฏสุริยันจันทราที่ลอยขึ้นมาดวงดาราที่ล่องลอยการเริ่มต้นถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ของสรรพสิ่งในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นกายพิสุทธิ์หรือกายเซียนเหินและหรือกายเทวะสยบอเวจี กายขวานทลายฟ้าล้วนแล้วแต่ให้ความรู้สึกถึงลักษณะของความเป็นอาณาจักรที่สมบูรณ์แก่ผู้คน กายเซียนบรรลุขั้นกลางบรรลุขั้นกลางของสี่ยอดกายเซียนมีผู้พึมพำออกมาว่า ระดับปราชญ์ทำได้แต่ต้องคุกเข่าต่อหน้าเขาเท่านั้นพลันที่มีการสำแดงสี่กายเซียนบรรลุขั้นกลางออกมาหากอ๋องเทพหรือจักรพรรดิเทพไม่ปรากฏใครผู้ใดจะต่อกรได้ ต่อให้ผู้ดำรงไว้ซึ่งอมตะก็ไม่เห็นจะต้านทานเขาได้กายเซียนบรรลุขั้นกลางเป็นคำเรียกทั่วไปของผู้บำเพ็ญตนความจริงแล้วในด้านเนื้อแท้แล้วตัวของกายเซียนไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่ทว่ามันมีความหมายบางอย่างที่บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นและมันก็น่ากลัวมากขึ้นเป็นการตอกย้ำถึงรากฐานความเป็นผู้ไร้ซึ่งผู้ต่อกรในอนาคตการบรรลุกายเซียนขั้นกลางไม่ได้หมายถึงกายเซียนที่ก้าวข้ามคอขวดหรือก้าวข้ามขั้นใดขั้นหนึ่งแต่เป็นการบ่งชี้ว่าก่อนที่จะก้าวข้ามศูนย์วัฒนะผู้บำเพ็ญตนผู้นั้นก็อยู่ในระดับกายเซียนบรรลุขั้นต้นอยู่แล้วเมื่อก้าวข้ามศูนย์วัฒนะได้สำเร็จก็ให้ถือว่าเป็นการบรรลุกายเซียนขั้นกลางกล่าวสำหรับผู้บำเพ็ญตนแล้วโดยเฉพาะผู้บำเพ็ญตนที่ยังคงมีพลังลมปราณที่มีชีวิตชีวาเมื่อก้าวข้ามศูนย์วัฒนะแล้วก็เท่ากับได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เว้นแต่ผู้ที่มีพลังลมปราณอ่อนแอแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วผู้บำเพ็ญตนที่ก้าวข้ามศูนย์วัฒนะแล้วพลังลมปราณก็จะกลับกลายเป็นมีชีวิตชีวามากขึ้นยิ่งกว่าเดิมดังนั้นผู้บำเพ็ญตนจำนวนมากจึงเห็นว่าการก้าวข้ามศูนย์วัฒนะในขณะที่อายุยังหนุ่มมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีแน่นอนคนผู้นั้นจะต้องแข็งแกร่งจนถึงระดับหนึ่งถึงจะทำเช่นนั้นได้ ยามที่ผู้บำเพ็ญตนผู้หนึ่งได้มีการฝึกกายเซียนในระหว่างที่อายุยังน้อยหรือขณะที่พลังลมปราณยังมีชีวิตชีวาอยู่ก่อนก้าวข้ามศูนย์วัฒนะได้บรรลุกายเซียนขั้นต้นมาแล้วจากนั้นสามารถก้าวข้ามศูนย์วัฒนะได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆเช่นนั้นแล้วภายใต้ระดับกายเซียนเช่นนี้จะถูกผู้คนเขาเรียกว่าบรรลุกายเซียนขั้นกลางแล้วเนื่องจากได้ก้าวข้ามศูนย์วัฒนะมาได้อีกทั้งพลังลมปราณดูจะมีชีวิตชีวามากขึ้นกว่าเดิมเมื่อเป็นดังนี้ต่อให้เนื้อแท้ของกายเซียนไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่สืบเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของพลังลมปราณก็จะส่งผลให้กายเซียนดูทรงพลังมากกว่าเดิมกระทั่งมีพลังเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวที่สำคัญยังมีอีกข้อหนึ่งหากว่าผู้บำเพ็ญตนผู้หนึ่งได้ฝึกเคล็ดกายเซียนเมื่อได้ผ่านขั้นตอนของกายเซียนขั้นกลางมาย่อมเป็นการบ่งบอกว่าเขาจะเป็นผู้ไร้ซึ่งผู้ต่อกรในอนาคตที่แท้จริงจากการที่บุคคลผู้นั้นผ่านการบรรลุกายเซียนขั้นกลางเป็นการบ่งชี้ว่าคนคนนั้นยังมีอายุน้อยหรือจะกล่าวว่ามีพลังลมปราณที่มีชีวิตชีวาอย่างยิ่งอาศัยขณะที่ยังมีอายุน้อยพลังลมปราณเหมือนดั่งดวงตะวันที่เพิ่งโผล่พ้นจากขอบฟ้าขึ้นมามาบ่มเพาะกายเซียนของเขาซึ่งทำให้พลังแฝงของกายเซียนสามารถขยายขึ้นไร้ขีดจำกัดเป็นการวางรากฐานที่แน่นหนาให้กายเซียนของคนผู้นั้นบรรลุกลายเป็นผู้ไร้ซึ่งผู้ต่อกรและทำให้สามารถสำแดงพลังแฝงของกายเซียนได้ทั้งหมด ระหว่างผู้บำเพ็ญตนด้วยกันเคยมีคำกล่าวเช่นนี้ หากว่าเขาผู้นั้นไม่เคยผ่านขั้นตอนของการบรรลุกายเซียนขั้นกลาง หรือก็คือก่อนก้าวข้ามศูนย์วัฒนะยังไม่ได้บรรลุถึงขั้นกายเซียนขั้นต้น หากเป็นเช่นนั้น ในอนาคตต่อให้สามารถฝึกกายเซียนจนบรรลุสำเร็จขั้นสมบูรณ์ แต่กายเซียนของคนผู้นั้นย่อมมีขีดจำกัด บางคนกล่าวว่าการไม่ได้ผ่านขั้นตอนบรรลุกายเซียนขั้นกลาง ถือเป็นกายเซียนที่ไม่สมบูรณ์ ไม่สามารถต่อกรกับราชันเซียน มีเพียงกายเซียนที่ผ่านขั้นตอนของการบรรลุกายเซียนขั้นกลางเท่านั้น ในอนาคตแม้ไม่ได้เป็นราชันเซียน แต่ก็สามารถต่อกรกับราชันเซียนได้ คำกล่าวเช่นนี้ได้รับการยอมรับจากปราชญาเมธีในแต่ละยุค เป็นจำนวนนับไม่ถ้วน เนื่องเพราะเหตุนี้เอง ผู้คนที่ฝึกกายเซียนจะให้ความสำคัญต่อกายเซียนบรรลุขั้นกลางเป็นอย่างมาก ดังนั้นทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมาก็จะแบ่งกายเซียนออกเป็นกายเซียนขั้นต้น กายเซียนขั้นกลาง และกายเซียนขั้นสมบูรณ์ กล่าวสำหรับหลี่ชีเย่แล้ว ไม่มีคำกล่าวเกี่ยวกับกายเซียนขั้นกลาง สำหรับเขาแล้วทุกอย่างสำเร็จเมื่อเงื่อนไขสุกงอม เพราะเขาได้อัดพื้นฐานมาอย่างแน่นหนาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว ที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือ กายเซียนที่เขาฝึกนั้นมาจากตำรากาย เงื่อนไขสุกงอมในกรณีเช่นนี้เป็นการบ่งชี้ว่าก่อนที่ศูนย์วัฒนะจะมาเยือน ต้องสำเร็จบรรลุกายเซียนขั้นต้นแล้วอย่างแน่นอน มิฉะนั้นแล้วหากไม่ได้บรรลุกายเซียนขั้นต้นมาก่อน ศูนย์วัฒนะก็จะไม่ปรากฏอย่างแน่นอน ผู้คนจำนวนมากต่างอิจฉายิ่งนัก การที่บรรลุกายเซียนขั้นกลาง ย่อมสามารถกวาดทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ไม่ว่าจะพรสวรรค์เช่นใด คุณสมบัติอย่างไร เมื่อต้องอยู่ต่อหน้ากายเซียนขั้นกลางทั้งสี่แล้ว ล้วนไม่มีค่าคู่ควรที่จะกล่าวถึง หลังจากที่หลี่ชีเย่เรียกคืนกายและจิตแล้ว มองดูไปรอบๆสุดท้ายก็กลับไปนั่งบนรถจตุรยุทธ์แล้วสั่งการออกไปว่า ไปกันเถอะ ทุกอย่างจบสิ้นแล้ว ทุกคนต่างเงียบขรึม ต้นบรรพบุรุษพันสนนำทาง หูหยินจื่อเยียน กุมบังเหียน สุดท้ายม้าทองแดงทั้งสี่เชือกลากจูงรถศึกก้าวไปบนฟ้า ชั่วพริบตาก็หายไปจากสายตาของทุกคน สายตาจำนวนมากมองดูการจากไปไกลของรถจตุรยุทธ์ไม่ว่าใครก็ตามเวลานี้เลือกที่จะเงียบขรึมและแสดงความคิดเห็นในใจของตนเองเท่านั้น เรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆ 3 วันได้สร้างความสั่นสะเทือนหวั่นไหวเหลือเกิน เริ่มจากการที่แคว้นยอดภูผาศิลาถูกทำลาย เวลานี้หุบเขากีบสวรรค์ก็ถูกทำลายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นแคว้นยอดภูผาศิลาหรือหุบเขากีบสวรรค์ ต่างก็เป็นสายสำนักราชันเซียน ขณะที่หุบเขากีบสวรรค์ยังเป็นถึง1สำนัก2ราชันด้วยซ้ำ แต่สุดท้ายยังคงถูกทำลายจนได้ ภายใต้ผลงานการรบที่โดดเด่นเช่นนี้ทำให้ทั่วทั้งแดนสมุนไพรแร่ธาตุตกอยู่ในสภาวะเงียบขรึม หลายคนรู้สึกทอดถอนหายใจด้วยความจริงใจ ผลงานการสู้รบเช่นนี้ กลุ่มคนรุ่นใหม่แห่งยุคไม่มีใครสามารถเทียบเคียงได้อีกแล้ว หวนนึกถึงอดีตที่ผ่านมา เย่ฉินเฉินได้ใช้สิ้นความคิดทุกอย่าง ใช้สิ้นทุกวิถีทาง กว่าจะได้มาซึ่งฉายายอดคนอันดับหนึ่ง เย่ฉินเฉินเคยต่อสู้กับระดับบรรพบุรุษ เคยรบชนะมาทั่วล่า เรียกได้ว่าผลงานการรบนั้นโดดเด่นมาก แต่ทว่ามาวันนี้เมื่อนำมาผลงานการรบที่โดดเด่นที่สุดของเย่ฉินเฉินมาเปรียบเทียบกับหลี่ฉีเย่แล้ว ยังคงต้องสลดและอับแสง ไม่คู่ควรที่จะกล่าวถึงด้วยซ้ำ อย่าให้หลี่ฉีเย่ต้องลงมือก็แล้วกัน พันลงมือก็คือทำลายสายสำนักราชันเซียน อย่างไรก็ตามในขณะหลายคนเข้าใจว่าเรื่องราวคราวนี้จะจบลงเพียงเท่านี้ ปรากฏข่าวที่สั่นสะเทือนฟ้าออกมาจากเขตโอสถ พรรคผลึกสมุทรถูกทำลายเสียแล้ว ข่าวนี้ได้มีการแพร่สะพัดออกมาจากเขตโอสถ แล้วขยายวงไปทั่วทั้งแดนสมุนไพรแร่ธาตุภายในระยะเวลาอันสั้น หลายคนพลันได้ข่าวต่างรู้สึกงุนงง หลี่ฉีเย่เพิ่งจะทำลายสองสายสำนักราชันเซียนไปหมาดๆ เวลานี้สายสำนักราชันเซียนแห่งที่3ก็ถูกทำลายอีกแล้ว โลกนี้ช่างเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วเหลือเกิน บรรดาแคว้นเจ้าลัทธิส่วนใหญ่ในแดนสมุนไพรแร่ธาตุได้ทราบข่าวมาอย่างรวดเร็ว เมืองสยบอสูรตระกูลเจี้ยนและตระกูลเจียนหลง สามสายสำนักราชันเซียนขนาดใหญ่ พลันก่อการส่งกองทัพจำนวนมหาศาล ใช้เวลาสั้นที่สุดเข้าทำลายพรรคผลึกสมุทรภายในค่ำคืนเดียว ขณะที่ผู้คนยังไม่ทันหายจากตะลึง ศึกใหญ่ที่สั่นสะเทือนโลกก็ได้สิ้นสุดลงแล้ว แคว้นเจ้าลัทธิจำนวนไม่น้อยต่างรู้สึกสั่นสะท้านขึ้นมา เมื่อได้ทราบข่าวเช่นนี้ ก่อนหน้านั้นทุกคนต่างก็รู้ว่า เมืองสยบอสูรตระกูลเจียนหลงที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ล้วนไม่ยุ่งเกี่ยวกับโลกภายนอก เวลานี้กลับส่งกองกำลังไปทำลายพรรคผลึกสมุทรภายในคืนเดียว การเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัวยิ่งนัก หลังจากได้ยินข่าวนี้แล้ว ต่อจากนั้นก็มีระดับบรรพบุรุษสำนักเจ้าลัทธิจำนวนมาก นึกขึ้นมาได้ และหวนนึกถึงเส้นสนกลในของเรื่องนี้แล้ว กล่าวพึมพำออกมาว่า หลี่ฉีเย่ เมื่อนึกได้แล้วระดับบรรพบุรุษเจ้าสำนักจำนวนมากรู้สึกสั่นสะท้านไปทั่วร่าง กระทั่งผู้ยิ่งใหญ่เฉกเช่นตระกูลเจียนหลง เมืองสยบอสูรและตระกูลเจียนต่างสวามิภักดิ์ต่อหลี่ฉีเย่ มันอาจจะน่ากลัวเกินไปแล้วกระมัง ตระกูลเจียนหลง เมืองสยบอสูรได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่กลับสู่ยุทธภพตลอดกาล มาวันนี้กลับคืนสู่ยุทธภพเพื่อหลี่ฉีเย่ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เมื่อนึกถึงความลึกซึ้งที่อยู่ภายในนี้แล้ว ก็ต้องตกใจจนวิญญาณแทบออกจากร่าง ภายในระยะเวลา3วันอันสั้นๆ ปรากฏสายสำนักราชันเซียนขนาดใหญ่ของแดนสมุนไพรแร่ธาตุต้องกลายเป็นเถ้าธุลีไป ซึ่งสร้างความอกสั่นขวัญหายให้กับผู้คนได้เป็นจำนวนมาก ภายในค่ำคืนเดียว แคว้นเจ้าลัทธิจำนวนนับไม่ถ้วนในแดนสมุนไพรแร่ธาตุได้ประกาศปิดตนเอง พร้อมทั้งเรียกสิทธิ์ของตัวเองกลับ ระดับบรรพบุรุษเจ้าสำนักลัทธิจำนวนนับไม่ถ้วน ได้กล่าวเตือนศิษย์ภายในสำนักว่า ไม่ว่าจะเป็นผู้ใดก็ตาม หากต้องพบเจอกับหลี่ชีเย่แล้วก็ต้องหลบลี้ถอยไป ผู้ใดฝ่าฝืนจะต้องถูกขับออกจากสำนัก หากใครเป็นศัตรูกับหลี่ชีเย่ให้คนผู้นั้นตัดหัวของตนไปรับโทษจากหลี่ชีเย่อย่าได้ทำให้สำนักต้องเดือดร้อน ในเวลานี้บรรดาแคว้นเจ้าลัทธิทั้งหมดที่อยู่ในแดนสมุนไพรแร่ธาตุต่างควันหนีดีฝ่อ แม้แต่สายสามสำนักราชันเซียนขนาดใหญ่ บอกทำลายก็พลันถูกทำลายในทันที พวกเขาเมื่อเปรียบเทียบกับภูเขากีบสวรรค์ที่เป็นสายสำนักราชันเซียนเช่นนี้ ไม่นับเป็นตัวอะไร ไม่คู่ควรจะกล่าวถึงด้วยซ้ำ ดังนั้นเพื่อหลบทางให้กับการครองความเป็นเจ้าของหลี่ชีเย่แคว้นเจ้าลัทธิหลายแห่งในแดนสมุนไพรแร่ธาตุจึงเลือกที่จะปิดสำนักเรียกกลับสิทธิ์ของตน พวกเขาต่างไม่ต้องการนำมาซึ่งภัยแห่งการถูกทำลายสำนัก